วันนี้ก็มีเรื่องของคำศัพท์ค่ะมาให้น้องๆได้รู้จักนะคะ เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้เลย เลยจะขอ พูดถึงคำศัพท์ที่มีรากศัพท์มาจากคำว่า rupt นะฮะซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะมีอีกหลายตอนเลยนะคะนะแต่ขอเป็นแค่ตอนละ1คำกันแล้วกันเพราะจะได้จำง่ายนะคะนะอย่างวันนี้คำแรกค่ะที่มีรากศัพท์ rupt อยู่ในนั้นที่เราได้เจอบ่อยๆในช่วงนี้นะคะหรืออาจจะได้ยินบ่อยๆคือคำว่า corruption นะฮะ corruption ในที่นี้เนี่ยคนไทยใช้คำนี้ในภาษาไทยอยู่แล้วนะคะคือคำว่า corruption นั่นเองเราจะนึกถึงเลยนะคะ corruption ก็คือการโกงนะคะนะการ ฉ้อฉลนะคะนะการแบบที่โดยเฉพาะจากฝ่ายของผู้ที่มีอำนาจเราจะชอบได้ยินเสมอว่านักการเมืองเนี่ยนะคะนะคนนั้นคนนี้ corruption นะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะวิธีจำวันนี้เนี่ยอยากจะให้จำหนึ่งเลยก็คือรากศัพท์ของคำว่า rupt เนี่ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความหมายของมันแปลว่าแตกนะนะแต่ว่าพี่อยากให้จำไปเลยนะคะว่าคำไหนที่มีคำว่า rupt อยู่ในคำนั้นน่ะนะคะนะมี rupt เนี่ยเป็นรากศัพท์อยู่ในคำนั้นเนี่ยขอให้รู้ไว้เลยว่าความหมายมันต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีนะคะนะอย่าง corruption ในที่นี้ก็ส่วนใหญ่ก็นะฮะนะเป็นการโกงการฉ้อฉลนะฮะการแบบว่า แตกแถวของพวกอะไรฮะบรรดานักการเมืองนะฮะนักการเมืองที่ชอบแตกแถวที่เป็นคนไม่ดีอะไรประมาณนี้เราก็พยายามโยงไปนะแต่ว่าโดยจำคร่าวๆก็แล้วกัน rupt ไปอยู่ที่ไหนส่วนใหญ่จะไม่ดีนะคะดูตัวอย่างประโยคนะคะนะ She resigned from the committee in disgust at the corruption เธอลาออกจาก committee นี้นะฮะก็คือจากตัวของคณะกรรมการนี้นะฮะด้วยความที่เธอเป็นคนที่รังเกียจการโกงการฉ้อฉลค่ะนะ disgust ในที่นี้แปลว่ารังเกียจนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นรู้จักคำนี้เอาไว้นะคะวันนี้ corruption นะฮะรากศัพท์มาจากคำว่า rupt นะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเจอรากศัพท์นี้อีกค่ะวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย